สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell จบคือจบครับ จบก็คือจบ วอน เอฟ ซี บางท่าน ไอ้ดูจะไม่ใช้คำว่าเหมารวมนะใช้คำว่าบางท่านนะครับ คืออย่าย่ำอยู่กับอดีต อย่าย่ำอยู่กับความคิดที่มันไม่พัฒนา อย่าทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดจะเริ่มต้นใหม่ นะครับ ได้ยินแต่เขาพูดมาว่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะ เอาจริงๆไหมคือเราก็ไม่ได้รู้ละเอียด และรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเขา เมื่อ แพรวพราวแสงทองเนี่ยเขา move on มาจากสิ่งที่ เขาไม่โอเคนะครับก็คือว่า สิ่งที่เขาเลือก ถ้าพวกเราทุกคนเนี่ย รักในตัวศิลปินนะครับเราจะไม่ทับถมและเราจะเคารพในสิ่งที่เขาเลือกถ้าคุณคิดว่าคุณเลือกทางเดิน แบบที่คุณชอบเรายินดีที่จะติดตามคุณ เพราะว่าเราก็ให้เกียรติในเรื่องของความคิดของคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ดีจะไม่ซ้ำเติมหรือเหยียบย่ำแพรวพราวแสงทองแต่จงเข้าใจในเรื่องของบริบทการทำงานนะ ก็อย่างที่บอกกันแหละว่าเวลาขยับตัวไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีดราม่าตลอดเลยนะครับคนมันดังอะเนาะเป็นคนของสาธารณชน เป็นคนดัง มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่มีคนขุดคุยมีคนเอาไปอ่ะพูดนั่นพูดนี่ เป็นธรรมดานะครับนะก็เห็นใจเธอเหมือนกันเห็นใจแพรวๆในทุกๆอย่างที่เธอทำ คือแอดดิวไม่ได้เป็น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ได้เข้าข้างหรือบางคนจะเข้ามาบอกว่าแอดดิวเนี่ยพูดถึงแพรวๆดีดีอวยเหลือเกินนะอยู่ข้างแพรวๆเต็มๆจริงๆแล้วเนี่ยแอดดิวเป็นแฟนคลับแพรวๆนะครับแต่ก็เข้าใจในบริบทของมนุษย์ไงมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอยู่บนเส้นทางที่สวยงามเสมอไม่ได้เกิดมาแล้วอยู่บนโลกที่มีทุ่งดอกลาเวนเดอร์เต็มไปหมดเลยนะครับมนุษย์เราต้องเผชิญ มนุษย์เราต้องเผชิญไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทุกอาชีพมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับ อาชีพของแพรวพราวเป็นอาชีพ นักร้องแล้วก็นักธุรกิจนะเธอมีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เป็นศิลปิน พูดได้เต็มปากว่าเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวเพราะว่าเธอก็เป็นศิลปิน มาก่อนบิ๊กฟินแลนด์มาก่อนอดีตสามีเก่า นะครับนะ อะไรก็ตามแต่เนี่ยที่มันผ่านไปแล้วเนาะบางคนก็ จะมาลื้อฟื้นหาตะเข็บอะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่เข้าใจ จะพูดให้เป็นประเด็นพูดให้เพื่ออะไรพูดให้ศิลปินเสียหายนะคิดว่าเขาจะมานั่งฟ้องร้องให้เหนื่อยเขาจะฟ้องร้องทำไมในเมื่อเวลาของเขาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันมีค่ามากในการใช้ชีวิตนะครับความสุขเวลาของเขาเนี่ย นะ คุณพยายามจะดึงหรือฉุดรั้งเธอให้ตกต่ำลงเพื่อสนองนีดตัวเอง สนองความสุขความสะใจของตัวเอง เพื่อเหยียบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งกำลังจะมีชีวิตใหม่และเดินต่อไป เขาก็เป็นคนเหมือนกับเราเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา มีหัวจิตหัวใจเหมือนกับเรา ฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ของใครคนหนึ่งเนี่ย เอาง่ายๆถ้าเขาเป็นศิลปินด้วยอาชีพของเขาอะเนาะ เราเห็นเขามา เราเห็นเขาตั้งแต่เป็นนักร้อง เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมาทำนู่นทำนี่นะฮะ เราก็ต้องยินดีกับความสำเร็จของเขา ถึงอาจจะไม่ถูกใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเราก็ต้องควรหัดยินดีบ้างนะครับ ก็ต้องควรบ้างเนาะเพื่อเอ่อความสุขของตัวเราด้วย แล้วก็ความสุขของทางศิลปินด้วย ศิลปินแพรวๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ สร้างสิ่งดีๆนะครับ พยายาม ที่จะเลี้ยงลูกให้ดี แล้วก็ดูแลคนที่เขารักให้ดีนะครับ มันส่งผลถึงกันหมด แต่มันจะมีคลื่นใต้น้ำแล้วก็คนที่คอยคิดไม่ดีเนี่ยคอยสกัดแข้งสกัดขาอยู่ ก็คือคอยทำลายคอยฉุดรั้งนะ เราพอเข้าใจได้นะ แต่อย่ามาหาว่าแอดดิวอวยนะครับ อันนี้พูดตรงๆ วิเคราะห์ตรงๆว่า เออทำไมต้องเอาผู้หญิงคนนึงมาแขวนแล้วก็มาด่านะ เอามาแขวนเพื่ออะไร เอามาด่าเขาทำไม ไปด่าเขาทำไมอย่างเงี้ย มันมีคำถามไง ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปด่าเขาไปเกลียดเขา เขาไปทำอะไรครอบครัวคุณ เขาไปด่าพ่อล่อแม่คุณหรือยังไงครับ เขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น เขากำลังทำหน้าที่ของเขาที่ควรจะทำเพื่อหาเงินเลี้ยงดูลูกและตัวเองนะครับ ส่วนการใช้ชีวิตเนี่ยเขาจะเปย์ใคร เขาจะให้ใคร เขาจะทำอะไร มันเป็นเรื่องของความประทับใจของเขา เป็นเรื่องของสิทธิส่วนตัว เป็นสิทธิ์ของมนุษย์ชนนะฮะ ทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าไม่เดือดร้อนใคร จริงไหมฮะ จริงหรือเปล่าครับ เออแพรวๆเนี่ยเขาก็ พูดตรงๆเลยนะ บางคนโดนด่าโดนว่าเนี่ยไม่มีออร่านะครับ แต่ทำไมเธอถึงมีออร่าสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น นะ ฟ้ามีตา ฟ้าก็เห็น ทำอะไรอ่ะ ฟ้าเห็นหมด นะครับ มนุษย์เราไม่เห็นหมดหรอก เพราะว่ามนุษย์เราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะเอาโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ